สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube นะฮะ แล้วก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ 2JJ Channel นะฮะ รถบด XCMG นะครับ ล้อตุ่ม 17 ตันหรือเปล่า 17 หรือ เท่าไหร่เนี่ย XCMG ภายในเขานี่ นิ่มนวลนะครับ นิ่มมาก นิ่มบ่พ่อใหญ่ยา นิ่มบ่รถเนี่ย
นิ่มอยู่
สุดยอดพ่อใหญ่ยาบอกว่านิ่มมาก หลังจากขับมา ซาไกกับ XCMG อันไหนนิ่มกว่ากัน
พอกัน
แม่นบ่ นี่รู้สึกบ่ยามสัน บ่รู้สึกซาไก่เด้ <laughs> สันเลยเสีย
ตั้งแบบเพื่อนตั้งระบบตั้งกันเดียวกัน โอ้ยก็เฮ็ดของเฮาพังคักค่ะว่าสมจิตนะ
ไอ้หยัง
แอร์ก็ไม่
แอร์ก็ไม่
ถ่ายรูปส่งเข้าไปแล้วเด้
เอาดูภายในกัน นี่คือเจ้า XCMG นะ ไอ้หนุ่ม จีน อ๋อภายในเป็นอย่างนี้นี่เอง
แอร์ก็ไม่เขาเฮ็ดของเฮาแหม
โอ้ยแอร์ก็เย็น
น้ำมันเครื่องก็ไหล
พวงมาลัย ไฮดรอลิกนะ มีวิทยุน้อย ฟังเพลง
บ่ได้ตัว
พัดลม60 แมน60 ลิตรเติมน้ำมันวันละ60 ลิตรอยู่ได้2 วัน ก็แล้วแต่งาน เครื่องยนต์คัมมิ่ง4 สูบ จะจำหน่ายโดยบริษัทไชน่าแมชชีนนะครับ ในรุ่นนี้จะเป็นรุ่น VIP เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะ เราจะให้ป๋ายาเปิดฝากระโปรงขึ้นให้ชม เปิดกระโปรงนะอีละ เปิดกระโปรงให้เบิ้งนะ จะไปชมว่าหน้าตาของเครื่องยนต์คัมมิ่งมันเป็นยังไงนะครับ โอ้ นี่คือหน้าตาของคัมมิ่ง สีสูบ อะไรมันยังหลวมเหมือนเก่าปะ
อะไร เออมันถอดออกอยู่ดิ
บ่
บ่ได้เอามานำบ่
แอร์ หัวนอนมันไข่ ระบบเปิดฝากระโปรงด้วยไฮดรอลิกนะครับ เปิดฝากระโปรงแบบไฮดรอลิก อันนี้ปั๊มอะไรนี่สร้างแซก ของเอียงนี่
กระเทียนของมันเหรอ
ปั๊มไฮดรอลิก ของอะไรเนี่ย ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ คอมเมนต์กันมาบอกกันหน่อย ไม่รู้
งานส่งกับ นั่นอยู่ส่งรายงานอยู่
อ๋ออันนี้มันซิลินอยหามเลยปั๊มกับซิลินอยก็อันเดียวกันนั่นแหละ ปั๊มของอะไรซิลินอยก็อันนั้นแหละ ของอีกอย่างเนี่ย ปั๊มของอะไรไม่รู้ อ่านบ่ออก รู้แต่เครื่องยนต์เป็นคัมมิง6 สูบเฮ้ย4 สูบ Direct Injection นะครับ นี่เรามาเติมน้ำมันกัน นี่นะเครื่องเติมน้ำมันผมนะ ท่านผู้ชมนะ โอ้เติมน้ำมัน ทีหนึ่งวันละ เป็นพันลิตรนะครับ ไป ฮะ
เก็บตัวบ้องเขาเบิ่งตัวใดนี่เบิ่งตัวเทิงหรือตัวใต้
ฮะ ตัวเทิง
ตัวเทิงมันบ่
18นะ ตัวใต้มันเป็นกิโลเมตร
บ่
ตัวเทิงมันเป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมง
เบิ้งคอยเอาตามตัวเทิง ล้อตุ่มน้ำใหญ่ ตุ่มน้ำใหญ่ รูปร่างก็โอ้ ห้องเก๋งก็ดูใหญ่ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ